มาอีกหนึ่งเรื่องร้อนนะคะ กรณีชายชาวต่างชาติทำร้ายแพทย์หญิงธารดาวที่หาดที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้อย่างที่เรารายงานข่าวไปว่าคุณหมอกับเพื่อนเนี่ยไปเดินแล้วก็ไปนั่งพักที่บันได
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนมีอะไรมาข้างหลังแล้วก็โดนเตะหลังไป
อืม อา
เมื่อวานนี้ข้อมูลที่ออกมาคือทั้งตัวของฝรั่งแล้วก็ทนายยังออกมามีคลิปใช่ไหมคะที่บอกว่าไม่ได้เป็นการเตะ
ครับ ครับ บอกล้มล้มไปโดนอืม
แล้วเท้าก็ไปโดนนะคะปรากฏว่าวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาก็คือชาวต่างชาติคนนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
พร้อมกับภรรยาวันนี้มาเนี่ยคือมายกมือไหว้
อานี่อืม
ขอโทษเลยนะคะวันนี้มาแบบยกมือไหว้ขอโทษบอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำร้าย
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยโกรธเพราะคิดว่าถูกบุกรุกอีกแล้ว
อืมคือเจอบ่อยครับ
นะคะ ใช่นะคะ แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เดี๋ยวจะไปเริ่มจากคลิปในวันเกิดเหตุกันก่อนนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ มันจะมีจริงๆเนี่ยจะมีเสียง คำต่อว่า
อืม เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าก็เป็นคำหยาบอะนะครับอืม
ก็ต้องขออนุญาตดูดเสียงไว้ แต่ว่าถ้าฟังจริงๆเนี่ยก็จะ เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่านิดนึงนะคะ
อา คือ น้ำเสียงของฝรั่งที่ด่าเนี่ยเป็นน้ำเสียงของคนที่มีอารมณ์โกรธมาก
แล้วเนี่ยก็เป็นเนี่ยนะคะช่วงที่เกิดเหตุแล้วก็โอ้โหพอคลิปนี้ออกมาคือคลิปนี้ออกมา
อธิบายอย่างงี้แล้วกัน ครับ
หลังจากที่มีข้อมูลว่าเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะลื่นล้มแล้วขาไปโดนพอคลิปนี้ออกมาก็เลยยิ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างแต่ว่า
อืม อาครับ ครับ
ล่าสุดนี่ค่ะอันนี้คือภาพที่เจ้าตัวนะคะนายเดวิดมายกมือไหว้ขอโทษคุณหมอธารดาวระหว่างที่นายเดวิดและภรรยามาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนี่นะคะ สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยให้ทนายประสานกับตำรวจแล้วก็ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตขอมาแถลงขอโทษค่ะ
อืม
ใจความเนี่ยสรุปได้ว่าอยากจะขอโทษชาวไทยทุกคนขอโทษชาวไทยทุกคนขอโทษคุณหมอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ผ่านมาเนี่ยรักเมืองไทยมากสนับสนุนชาวไทยทุกคนและปัจจุบันก็มองว่าไทยก็คือบ้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมามีคนบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยทุกๆสัปดาห์อย่างล่าสุดก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่ง 7-8 คนที่บุกเข้าไปถึงในสนามหญ้าแล้วก็ในสระว่ายน้ำภายในวิลล่าด้วยก็เลยห่วงเรื่องความปลอดภัยทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ของคุณหมอเข้ามาอีกเนี่ยก็เลยมีอารมณ์รุนแรงกว่าปกติ ส่วนที่ไม่ได้ขอโทษคุณหมอตั้งแต่แรก เพราะตอนนั้นคือโกรธ มองว่าเป็นการบุกรุก แต่ยืนยันว่าไม่ได้พูดเหยียดว่าเป็นแค่คนไทยพื้นถิ่นค่ะ ขณะที่ภรรยาของนายเดวิดยอมรับนะคะว่าก็พูดอะไรไปหลายอย่างด้วยความโกรธ แต่ไม่ได้ขู่ว่าจะมีการยิงอะไร ยอมรับว่ารู้จักกับตำรวจใหญ่ เพราะรู้จักจริง
อืม
แต่ก็พูดไปด้วยความโมโห ส่วนประเด็นว่าพูดหรือไม่พูดว่าคนไทยเนี่ยขอโทษต่างชาติได้ แต่ฝรั่งเนี่ยจะขอโทษคนไทยไม่ได้ประเด็นนี้ตกลงพูดไหม
อาอันเนี้ย เออเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยรู้สึกขึ้นมากเลยจากคำพูดนี้อะนะครับ
ปรากฏว่าภรรยาของเขาเนี่ยนะคะบอกว่าจำไม่ได้ว่าพูดหรือเปล่า เพราะเบลอเนื่องจากถูกปลุกขึ้นมากลางดึก
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ยอมรับว่ารู้สึกผิด และยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่าง โดยทั้งนายเดวิดและภรรยายกมือไหว้ขอโทษคนไทย ขอโทษคุณหมอ ขอโทษคนภูเก็ตเหมือนกับบอกว่าให้ทำอะไรก็ยอมอ่ะ
อื
ขอโทษเดี๋ยวไปลองฟังจากทั้งสองคนดีกว่าค่ะ
ม
เกิดขึ้นนะคะทรายขอโทษีจากใจจริง
เนี่ยก็ม
ที่ทรายแสดงมารยาทที่ ไม่น่าให้อภัย ก็จริงๆทรายขอโทษทุกทรายขอโทษทุกสื่อที่ว่ามันทำให้ภูเก็ตเราเสียหายตรงนี้นะคะทรายขอโทษมากๆถ้าไม่ทรายไม่อารมณ์เป็นหลักคือโกรธอะไร
ตรวจสอบแล้วครับผมถามแล้วเรื่องหลักฐานหมดแล้วนะครับก็มีการ เนี่ยเข้าไป เพื่อให้ไประงับเหตุนะในเรื่องของ
ทราย ตอนนี้รู้สึก
การข่มขู่เนี่ยไม่มีแน่นอน
ค่ะเสียใจขอโทษจากจริงใจค่ะทรายขอโทษทุกสื่อ
นะครับ นะไม่มีแน่นอน
ทรายขอโทษ
นะเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขา
ทุกอย่างค่ะ จะให้ทำยังไง
ขอโทษ
ก็บอกผมว่า
ขอ
ทรายยินดีค่ะ
ที่เขาเข้าไปเนี่ย
ขอโทษคุณหมอไหมครับ
ค่ะ คุณหมอขอโทษค่ะขอโทษ
ก็มี อย่างที่
ค่ะเพราะอย่างนั้นไม่ทราบว่าเป็นคุณหมอค่ะทรายขอโทษ
ผมฝากดู นะครับเรียกว่ามันโทรแจ้งเหตุแล้วเข้าไประงับเหตุ
เนี่ย
นะครับแต่ตกลงกันไม่ได้ เนี่ยก็
Please come here and talk to me.
พาเข้าพนักงาน
I want
ค่ะ
สอบสวน
อย่ายื่น
to talk to
ค่ะ
เข้าไปเลย
เพราะขณะนั้น
you on this
อุตส่าห์เดินออกมา
เนี่ยมันไม่เหตุซึ่งหน้าที่ จะมีการจับกุมอะไรก็
It's not helpful when I just make the
เนี่ย
แล้วแต่นะครับ
camera. Please come to meet me, please.
คือ จะให้เราทำไงเราก็นั่น
I apologize to all Thai people when I offend somebody. This was never my intention to offend anybody.
โทรหาผมก็ได้ครับ ไม่ต้องรอผู้การ
I'm really sorry for that.
นะครับ
ขอโทษจะให้ทำยังไงก็ได้ขอโทษนะคะ
อืม ครับ
ฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ยก็พูดเหมือนกับขอโทษคนไทยทุกคนเหมือนแบบ
อืม
อย่าขออภัยอย่าขออภัยอย่าโกรธขอโทษนะ
ครับ อาแต่เมื่อกี้มันจะมีอยู่จุดหนึ่งตรงตอนที่ภรรยาคนไทยพูดแล้วพอคลิปเนี้ยเผยแพร่ออกไปเนี่ยหลายคนก็ยังติดใจในคำขอโทษตรงที่เธอบอกว่าพอดีตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นคุณหมอมันก็เกิดคำถามขึ้นมาในโลกออนไลน์เนี่ยนะคอมเมนต์เขาก็ถามอีกว่าแล้วยังไงอะถ้าหากว่าสมมุติว่าผู้ที่ถูกกระทำไม่ใช่คุณหมออะมันมีสิทธิ์ทำได้เหรอไม่ว่าจะเป็นหมอหรือเป็นอาชีพอะไรก็ตามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันเท่ากันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
นะคะ
อืม
ด้านนายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตบอกว่าในส่วนของจังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเน้นเรื่องการให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายส่วนในด้านกฎหมายอะไรที่ผิดก็ให้ว่าไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ ในขณะที่วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่อำเภอถลางองค์กรปกครองท้องถิ่นที่รับผิดชอบไปที่นี่ค่ะที่นี่ก็คือปางช้าง
อืม
เป็นปางช้างของนายเดวิดนะคะที่เมื่อวานเรารายงานไปใช่ไหมคะว่าเขาก็มีปางช้างมีธุรกิจที่ดูแลอยู่นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยไปตรวจสแกนไมโครชิปช้างทั้ง14เชือกในปางช้าง
ครับ ใช่ครับ อืม
พบว่าทั้งหมดมีไมโครชิปถูกต้องทุกตัวนะคะ
อา
ใบอนุญาตประกอบกิจการเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็พบว่าขออนุญาตถูกต้องเช่นกัน เพราะฉะนั้นคือที่นี่ตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
อ๋อ ครับ